ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Salmon นะครับเจ้าเพิ่งอัดคลิปแบบอย่างนี้เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ อาจจะลิ้นพันกันก็ขออภัยด้วย นะสำหรับนี้ก็ผมจะพามาดูบ้านเกิดผมนะครับ บ้านเกิดผมนั้นคือแหล่งหาทองมหาศาล ผมเพิ่งนึกออกว่ากูเคยอยู่ที่นั่น <laughs> มันคือเหมืองเหมืองทองทุกคน นี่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  กูเพิ่งเห็นกูเพิ่งเห็น ดูดูอ่าต้องต้องเกริ่นบอกว่าเขาก็เลิกทำตั้งแต่สิบกว่าปีแล้วสิบกว่าปีเกือบ สิบห้าปีแล้วมั้งนั่นแหละ แต่ก่อนคือตอนเขามาขุดแรกๆอ่ะขอเกริ่นก่อนขอเกริ่นก่อนเออขอเกริ่นหน่อยไม่ได้หรอคนในละแวกหมู่บ้านไปทำงานอยู่ตรงขุดทองมีเงินเดือนเดือนละหมื่นกว่าสองหมื่นก็ไม่รู้ ตอนนั้นกูเด็กป สี่ ป ห้า เอง ไม่รู้ว่าทำให้ชุมชนแบบมีงานทำหรือว่าทำให้ชุมชนเป็นมลพิษ อันนี้ก็คิดอีกแง่หนึ่งไม่รู้ว่าไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าทองคำกับโลกเราน่าจะมีประโยชน์ไม่เร็วก็ช้า ผมว่าเดี๋ยวก็ขุดกันอีกมึงเชื่อดิ เดี๋ยวก็มีอะไรมาให้ขุดอีกดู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 ข่าวกูดูข่าวก่อน ดูแบบคูณ ศูนย์จุดเจ็ด
คุณผู้ชมคะการฟื้นฟูเหมืองแร่ทองคำที่จังหวัดเลยหลังจากที่ปิดไป สิบห้า ปีขณะนี้ก็ต้องตั้งคำถามนะคะว่าจะเริ่มต้นกระบวนการฟื้นฟูกันเมื่อไหร่คำถามก็อยู่ระหว่างการแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยาก
ว้าว นี่มันจังหวัดกู บ้านเกิดกูด้วย
รที่มีอยู่
บ้านเกิดกูด้วยประเด็นอ่ะ อันนี้คือบ้านเกิดกูแบบจริงๆจังๆเลยอ่ะ
และการบริหารจัดการแนวทางที่จะเกิดขึ้นถ้าชุมชนด้วยนะคะมีรายงาน
กว้างจากเดิมที่เป็นภูเขาสูงปัจจุบันกลับอยู่ในสภาพอย่างที่เห็น ซึ่งกระบวนการฟื้นฟูหลังจากนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่และชาวบ้านต้องวางแผนร่วมกัน กระบวนการฟื้นฟูเหมืองทองใกล้ชุมชนข้อเสนอของชาวบ้านต้องการให้ครอบคลุมในหลายมิติทั้งระบบนิเวศสังคมวัฒนธรรมและศักดิ์ศรี
อันเนี้ยอันเนี้ยบ้านเพื่อนกูเลยมึงเชื่อกูปะอันเนี้ยบ้านเพื่อนกูกูกูเพิ่งดูข่าวด้วยกูเพิ่งดูข่าว แม่งข่าวตั้งแต่สี่ปีแล้วกูเพิ่งมาดูประมาณตอนเช้ากูเลยมาอัดคลิปเนี่ย
ความเป็นมนุษย์ ซึ่งชาวบ้านเข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มจัดทำแผนและมีอำนาจตัดสินใจร่วมกับกพร
แผนฟื้นฟูของชาวบ้านก็เริ่มจากที่เราฟ้องฟื้นฟูเนาะตั้งแต่ปี หกสิบ หกสิบเอ็ด ที่เราเริ่มฟ้องเพราะเราได้รับผลกระทบเยอะเราก็ได้สำรวจพื้นที่ในร่องน้ำต่างๆที่แถวบริเวณรอบเหมืองเนี่ยมันมีร่องน้ำอะไรบ้างแล้วอะไรที่อยู่ในร่องน้ำที่เราทำมาหากินแล้วเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยสิ่งที่เราสูญเสียไปเงี้ยค่ะทีนี้เราก็เริ่มมาวางแผนว่าเราต้องมีแผนของเราเพราะว่าเรื่องการฟื้นฟูเนี่ยพวกหน่วยงานเขาจะคิดแค่ฟื้นฟูสารเคมีในเหมืองอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเราอ่ะมันมียิ่งไปกว่านั้นคือเรามีแผนฟื้นฟูที่เป็นแบบธรรมชาติสังคมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์วัฒนธรรมอะไรของเราที่เราสูญเสียไปตอนมีเหมืองอะไรเงี้ยค่ะ
ข้อเรียกร้องคณะกรรมการฟื้นฟูเหมืองแร่ทองคำจังหวัดเลยต้องมีสัดส่วนชาวบ้านและภาครัฐจำนวนที่เท่ากัน ส่วนทางกับท่าทีของผู้ว่าราชการจังหวัดเลยซึ่งออกหนังสือเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมแต่งตั้งคณะกรรมการฟื้นฟูเหมืองทองระดับจังหวัด สิบเจ็ด คนเป็นข้าราชการทั้งหมดโดยชาวบ้านไม่มีส่วนร่วมและขาดนักวิชาการที่มีความรู้ด้านการฟื้นฟูเหมือง ก็นำไปสู่การประท้วงจนต้องยกเลิกคำสั่งในภายหลัง
สัดส่วนของกรรมการที่มีภาคประชาชนกับราชการเนี่ยควรจะมีสัดส่วนที่ที่เท่าเทียมกันเท่ากันเนี่ยอันที่สองการจัดทำแผนก็ควรให้เขามีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้น
แม่งประเด็นคือกูไม่เคยดูข่าวบ้านบ้านตัวเองเลยนะอันนี้บ้านเมืองกูจริงๆเลยอะคือแบบบ้านบ้านกูอะกูเคยขึ้นไปดูนะเพราะว่าเขาปิดเมืองแล้วมันจะไม่มีพนักงานไม่มีคนงานอะไรเลยมันเป็นบ่อแบบโคตรสวยอะแต่กูไม่รู้ว่าน้ำในในภูเขานั้นอะมีสารเคมีหรือเปล่าแต่กูบอกเลยถ้าเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะกูคงไม่ได้มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ กูน่าจะไปขายแบบหมูปิ้งลูกชิ้นทอดอะไรอย่างเงี้ยแบบทำกับข้าวแบบเปิดแบบขายเหล้าขายเบียร์อะไรอย่างเงี้ยเชื่อกูปะลุงแต่กูไม่รู้ว่าเขาจะให้ทำหรือเปล่าเอาจริงๆจัดเป็นที่ท่องเที่ยวนะกูว่าสวยแล้วบ้านกูนี่ตรงนั้นมันมันสวยแล้วใช่ปะมันขุดบ่อเป็นน้ำแอ่งน้ำสวยแต่กูไม่รู้ว่าน้ำมีสารพิษอะไรหรือเปล่าแล้วก็มีภูเขาด้วยภูเขาขึ้นทำไปด้วยแต่เขาไม่ค่อยให้ขึ้นเท่าไหร่จะเป็นคนในพื้นที่ที่ได้ขึ้นเพราะว่าพระค่อนข้างดุ <laughs> ใครอยู่แถวนั้นจะรู้ดีว่าช่วงหลังๆแม่ชีแบบดุมากไม่ให้ขึ้นเลย
ไม่ใช่ราชการไปคิดทั้งหมดนะครับคือทำงานร่วมกันนะครับอันอันที่สามคือเรื่องเรื่องของหน้าที่ของกรรมการที่เราจะเราตั้งจากภาคประชาชนกับราชการเนี่ยเขาต้องการให้ มีส่วนร่วมตั้งแต่แรกจนจบอะพูดง่ายๆ
อีกหนึ่งในข้อกังวลคือการแสวงหาผลประโยชน์จากงบประมาณฟื้นฟูเหมืองทองซึ่งคาดว่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทกลุ่มนิเวศวัฒนธรรมศึกษามองว่าบริบทการฟื้นฟูเหมืองต้องมากกว่าการใช้งบประมาณโดยการว่าจ้างเอกชนนำสารเคมีไปทิ้งที่อื่นหรือขุดลอกลำห้วยที่ปนเปื้อน เพราะบทเรียนเหมืองตะกั่วจังหวัดกาญจนบุรีหรือเหมืองสังกะสีจังหวัดตากก็พอ
ดูดิมันมันมันสวยนะทุกคน
มองจากที่แม่สอดจังหวัดตาก
เนี่ยเนี่ยนะถ้า
มีการ
ถ้าน้ำ
เหมือง
แม่งเอ้ยอ่าดูดูดูไอ้นี่ก็ได้เนี่ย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 มึงดูสวยมากเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโคตรสวยอะ
จากภาพจะเห็นว่ามีความลึกและความกว้างจากเดิมที่เป็นภูเขาสูงปัจจุบันกลับอยู่ในสภาพอย่างที่เห็น
ดูดิ มันโคตรสวยเลยอะสวยแบบสวยมากมึงดูดิเป็นชั้นเป็นชั้นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหน้ำตรงเนี้ยน้ำตรงเนี้ย ดูดิกูเห็นตอนกูขึ้นไปมันก็ใสอย่างงี้นะดีไม่ดีอาจจะมีก้อนทองอยู่ตรงนี้ก็ได้ก้อนทองเป็นตันอะไรอย่างเงี้ยกูอาจจะรวยก็ได้นะ <laughs> แต่ถ้าเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนุกน่าสนุกเว้ยใช่ปะมันมันมันมีอันอื่นอีกว่าเดี๋ยวอันนี้เมื่อสิบปีที่แล้ว
ผู้รับเหมานำรถเทรลเลอร์และรถสิบล้อรวมแปดคันทยอยขนสินแร่ทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ตันออกจากเหมืองทองทุ่งคำอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเป็นรอบที่สองค่ะจากที่ได้ทยอยขนออกไปแล้วแปดสิบแปดตันมีตัวแทนชาวบ้านจากกลุ่มคนรักบ้านเกิดกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างนายจตุพัฒน์บุญพัฒน์รักษาหรือไผ่ดาวดินร่วมสังเกตการและขนส่งสินแร่ล็อตสุดท้ายออกจากเหมืองทุ่งคำ
สี่ปีที่แล้วมันเพิ่งขนแร่เนี่ยอันนี้คือไม่รู้ว่าข่าวข่าวเก่าข่าวใหม่แต่มันบอกว่าสี่ปีที่แล้วกูเพิ่งมาอยู่กรุงเทพแรกๆแต่ตอนก่อนจะสี่ปีที่ข่าวนี้จะออกเขาไม่ขุดเหมืองกันแล้วนะทำไมรถนี่มามาอีกรอบแปลกๆนะ
ขณะที่ชาวบ้านยื่นข้อเสนอให้ภาคเอกชนขนสินแร่ออกจากทุ่งคำไปทั้งหมดเพราะพบว่ามีแร่เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ ตันจากเดิมที่เอกชนประมูลสินแร่ไป สองร้อยเจ็ดสิบสอง
มีแร่เพิ่มยี่สิบตัน
จุดสองห้า ตัน ในส่วนที่เกินนั้นเอกชนก็ยินดีจะขนย้ายออกพร้อมกับจ่ายค่าภาคหลวงเข้ารัฐเป็นเงินกว่า เจ็ดหมื่น บาททำให้ชาวบ้านพอใจสำหรับคดีเหมืองทุ่งคำก่อนหน้านี้กลุ่มคนรักบ้านเกิดหกหมู่บ้านในตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยรวม
นี่ตำบลกูตำบลกูบ้านกูด้วยเฮียดูบัตรประชาชนได้เลย
หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนเป็นโจทก์ร่วมฟ้องบริษัททุ่งคำจำกัดในข้อหาละเมิดและเรียกค่าเสียหายและขอให้ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม
อ๋อมันแอบขนเหรอมันแอบมาขุดเหรอมันแอบมาขุดปะทำไมมันได้ตั้งยี่สิบตันอะ
ทั้งในและนอกพื้นที่เหมืองแร่ทองคำพร้อมกับเรียกค่าเสียหายครอบครัวละ สามแสน บาท
กลับบ้านดีไหมครอบครัวละสามแสนบาทอะ แม่งแม่งเอ้ยสามแสนเลยนะ
ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลจังหวัดเลยพิพากษาให้จำเลยจ่ายค่าเสียหายให้แก่โจทก์เป็นเงินคนละ หนึ่งแสนสี่พัน บาทจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนพร้อมกำหนดให้จำเลยฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวด
ทำไมไม่มีใครมาชวนเลยอะได้ละคนละแสนน่ะ
ล้อม
โอ้ไม่ใช่
ให้โจทก์มีส่วนร่วมในการทำแผนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมซึ่งที่ผ่านมาชาวบ้านก็เรียกร้องให้ขนย้ายสินแร่โดยเร็วจนกระทั่งวันนี้เป็นการขนสินแร่ล็อตสุดท้ายค่ะ
อ๋อแร่ยังเหลืออยู่ในโครงคลังเฮ้ยแม่งประชาชนหมู่บ้านกูใจดีปะไม่ขโมยนะไม่ขโมยแร่ไม่ขโมยแร่มีอะไรอีกไหมเนี่ย
บ่กล้ากินน้ำบ้านเจ้าของเพราะว่าเมืองทองกินชาติเอาไว้บ่หากบ่กินบ่ใช้น้ำมหาไทยคือกินเสืออาบคือชายบ่กล้าอาบน้ำบ้านเจ้าของ
ใครอ่ะ
เยาวชนกลุ่มคนรักบ้านเกิดร้องเพลงประสานเสียงเพลงบ้านเจ้าของซึ่งสะท้อนการดำรงชีวิตที่ยากลำบากของชาวตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเพราะแหล่งน้ำพืชผักและปลาไม่สามารถนำมารับประทานได้เหมือนเช่นในอดีตเนื่องจากชาวบ้านกังวลว่าอาจมีการปนเปื้อนสารเคมีการเปิดบริจาคข้าวเปลือกน้ำดื่มและเงินจาก
แบบสัตว์น้ำผักหญ้าอะไรเงี้ยกินอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเกิดจากแบบเขามาทำอุตสาหกรรมใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันแบบส่งผลกระทบให้หมู่บ้านอย่างเงี้ยแล้วแล้วเขาก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาว่าเออบ้านเรากินอะไรไม่ได้เลย
กว่าสามเดือนที่คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเหมืองแร่ทองคำทั่วประเทศและให้ฟื้นฟูแต่กลุ่มคนรักบ้านเกิดมองว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวจาก
แม่งก็ผลประโยชน์อะเนาะกว่าจะปิดได้ที่จริงอะเขาประท้วงกันนานมากเลยนะประท้วงกันแบบนานมากเลยกูเป็นเด็กแบบไม่ค่อยรักบ้านเกิดมั้งไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยได้ไปประท้วงกับเขาแม่กูบอกว่าอย่าไปอย่าไปเดี๋ยวโดนเขายิงตายอะไรอย่างเงี้ยกูไม่รู้ว่าอันอันนี้กูขอพูดเล่นนะเออไม่กูขอพูดที่แบบกูได้ยินจากแม่กูมาว่าเขาไปประท้วงกันใช่ปะเขาเอาช่วงนั้นอะผมไปหาเพื่อนที่บ้านบ้านแถวนั้นอะแม่งทหารเต็มไปหมดเลยทหารเต็มไปหมดเลยเพราะว่ากันพวกประท้วงมั้งแล้วแบบเขามีข่าวลือออกมาบอกว่าใครที่ไปประท้วงอะโดนยิงยิงประชาชนเหรอกูไม่เชื่อหรอกถ้ากูรู้ตั้งแต่เด็กอะกูไปเล่นแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะยิงกันตั้งแต่เด็กนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูคัดกรองเมื่อประมาณปีที่แล้วดิมีอะไรคืบหน้าบ้างเอออันนี้หนึ่งปีที่แล้วในหนึ่งปีที่แล้ว อันนี้คือ หนึ่งปีที่แล้วก็ไม่นานมากไม่นานมากเอ้ยอันนี้บอกหมู่บ้านเลยเหรอจริงป้าอันนี้บอกหมู่บ้านเลยเมืองแร่คลองคำเอ่อเอ่อ อันนี้จะเป็น หมู่หกนะเนี่ยเห็นไหมชาวบ้านหมู่หกแต่ผมอยู่หมู่สิบสองนะแต่หมู่หกกับหมู่สิบสองมันใกล้กันเพราะว่าบ้านเพื่อนผมอยู่นั่นจริงกูก็คนละหมู่บ้านกันอยู่
นี้ลงมาที่นี่เพื่อจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพขั้นตอนการฟื้นฟูและขยายความหวังความตั้งใจของคน
น้ำเขาก็กินบ่ได้แมันบ่ผักหญ้าเขากินบ่ได้คันนั้นก็เขาฟ้องบ่เลี้ยงฟื้นฟูทีนะเขาก็เลยร่วมกันฟ้องร้อยหกสิบห้าคนไปฟ้องฟื้นฟูเขาก็เก็บเขาก็เฮ็ดวิจัยไทยบ้านไปฟ้องทีนี้ว่าเขากินยังบ่ได้แดนะเขาก็ฟ้องทีนี้ก็ชนะชนะมาแล้วเขาก็ดีใจเนาะเขาชนะเราซ่านนะตัดสินค่าเยียวยาให้เขานะ
เขากินยังบ่ได้แดเออก็ไปฟ้องเอาตัวสุ่มหญ้าสุ่มผักสุ่มป่าเสียบ่กล้ากินกันเลยทางแม่น้ำโอ้เศร้า
ครอบครัวละแสนสี่พันบาททีนี้จากนั้นมาเมืองก็ฟ้องเจ้าของล้มละลายแล้วก็กลายมาเป็น
เจ้าเจ้าของเมืองล้มละลายเลยนะตึงปะตึงปะจริงเปล่าล้มละลายจริงเปล่า
ว่าเขาก็บ่ได้เงินเนาะส่วนหนึ่งเขาก็บ่ได้เงินแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เข้าสู่กระบวนการยึดทรัพย์สินของเมืองนี่นะก็ไปยึดทรัพย์สินจนมาสิ้นเล่ร้อยเก้าสิบทุ่งสามสิบสองทุ่งเขาก็ร่วมขบวนการเขาก็ไปเบิ่งตั้งๆที่เขาได้บ่เขาก็บ่ได้แต่ว่าเป้าหมายของเขาคือเขาอยากให้เอาเมืองออกไปเอาสารพิษเนี่ยออกไปเขาอยากฟื้นฟูให้มันกลับมาคือเก่านี่นะคะอืม
เพื่อนแร่ดูน่ารักนะแต่มันอาจจะไม่น่ารักนะคะ
เพื่อนแรกก็มีพวกสารหนูปลอดแมงกานีสเรามาทั้งอาจจะมีไซยาไนด์ด้วยอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเวลาฝนตกช้าลงมาพวกเนี้ยมันก็น้ำชะพาพวกเนี้ยลงดินลงไร่ลงนาชาวบ้านไปอีกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันปนเปื้อนแต่ว่า
ค่ะ
มึงกินข้าวมึงระวังข้าวบ้านแถวข้าวบ้านกูนะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ห้าเดือนห้าเดือนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามร้อยห้าสิบบาท อันเนี้ยยายเชนก็จะได้สามร้อยเข้ากลุ่มตำบุกสู้เหมืองห้าสิบบาท แล้วห้าสิบบาทที่ว่าไว้ทำอะไรคะแม่
ก็เวลาเราสู้นะเนาะเวลาเราอีออกจากบ้านไปน้ำมันค่าน้ำมันรถค่ากินไปประชุมกรุงเทพก็เอาเงินจากกลุ่มหอผ้าของไป
ไปประชุมกรุงเทพว้าวกูฟังไม่ผิดใช่ไหม
ยายเชน
ค่ะยายเชน
สามร้อยห้าสิบบาท อันเนี้ยยายเชนก็จะได้สามร้อยเข้ากลุ่มตำบุกสู้เหมืองห้าสิบบาท แล้วห้าสิบบาทที่ว่าไว้ทำอะไรคะแม่
ก็เวลาเราสู้นะเนาะเวลาเราอีออกจากบ้านไปน้ำมันค่าน้ำมันรถค่ากินไปประชุมกรุงเทพก็เอาเงินจากกลุ่มหอผ้าของไปค่ากินค่าเดินทาง
ไปประชุมกรุงเทพจากผ้าไม่เล่นกำไรสามร้อยคือเข้าของทุยเข้ากองกลางสามร้อยเข้ากองกลางนะอีกห้าสิบไว้เก็บไปค่าน้ำมันไปฟ้องที่กรุงเทพรอบ้านกูเขาฟ้องที่กรุงเทพกันเหรอเฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยแบบเขาลำบากลำบากลำบากนะลำบากนะอันนี้ห้าเดือนล่าสุด
เกิดขึ้นเราก็ไปเรียกขวัญสมมติว่าเราเราถูกกระทำถูกกระทำเรื่องเรื่องอะไรก็ตามเราต้องไปเอื้นขวัญมา
เอ้าทำไมทำไมมันเหมือนหนังผีแล้วว่าเอาไปมา เหมือนหนังผีนะเหมือนหนังผีนะว่าเอ้ยอันนี้คือเลยเดินเข้าหุงนา
ขวัญเลยมาเด้อขวัญผู้ยานตื่นจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นขวัญ
เอออันนี้อันนี้อันนี้น่าดูอันนี้น่าดู
โรงพยาบาลที่โรงเรียนนี่ดีใจบ่นี่ชาวบ้านเขาค่อยมาเปิดเมี่ยงทองปีสี่เก้าก็ดีใจอีกดีใจว่าเห็นเมี่ยงทองได้เห็นงานอยู่หมู่บ้านบ่ต้องไปใช้แรงงานกรุงเทพมีนักเรียนขึ้นไปบึงขึ้นไปบึงว่าอีไปนึ่งข้าวเหนียวส้มตำขาย
อ๋ออันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีนะอันนี้ดีนะเพราะว่าหนึ่งอ่ะมีงานทำแต่ข้อเสียใหญ่ก็คือสารพิษนั่นแหละเหมือนที่ป้าคนนี้บอกจริงๆมีงานทำกันแต่ก่อนอ่ะแต่มันรับแรงกระเพื่อมไม่ไหว
นี่นะเราไปเห็นกันเขาเจาะไปโทเอาโทลงนะไปส่องเบิ่งเอาเอาที่นั่นโยนลงไปที่เลิกลงปุ๊บบ่ได้มารู้ทีหลังว่าเขาดูดขึ้นมามันมันเป็นเป็นแร่แร่ของคำแร่ของแดงนะวันนี้เขาเอาน้ำน้ำสร้างพิษที่ท่านเลยตั้งแต่ปีพศสามสี่สามห้ามาตั้งแต่เขา
กูตั้งแต่กูไม่เกิดอ่ะปีสามสี่สามห้าตั้งแต่ผมไม่เกิดนะผมเกิดพศสี่สี่อ่ะใครรู้ก็ไปคำนวณอายุกูเอานะที่แบบถามอายุกูมากๆกูเกิดพศสี่สี่นะสิบปีก่อนกูเกิดอ่ะเขาขุดแรก
เขามาสำรวจเขามากวนซื้อดินก่อนเนาะซื้อทีก่อนผู้ได้เป็นเจ้าของที่ตอนนี้ก็ขายเขาบอกว่าเขาเห็นโรงพยาบาลเห็นโรงเรียนนี่ดีใจบ่นี่ ชาวบ้านเขาค่อยมาเปิดเมี่ยงทองปีสี่เก้านะก็ดีใจอีกดีใจว่าเห็นเมี่ยงทองได้เห็นงานอยู่หมู่บ้านบ่ต้องไปใช้แรงงานกรุงเทพมีนักเรียนขึ้นไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งว่าอีไปนึ่งข้าวเหนียวส้มตำขายพอไปเห็นอันเขาดันเอารถดันปลาพวกเขาคือเที่ยวไปหามาหากินอะไรแบบนี้นั้นรู้สึกว่าใจหายป๊าบนึงโอ้มันติดแต่ย่านทีนี้เราเข้ากัดการลองน้ำเนาะลองน้ำไปเห็นน้ำขึ้นมาโกนไม่ไม่เบญจพรรณเขาดันไปแล้วในละนาดอุ้ยบ่เอา ตกใจไหมนะจนกระทั่งมาฮอดปีห้าสามเขาใส่น้ำประปาบาดาลเขานะมันเป็นพื้นคันเด็กน้อยไปอาบก็เป็นแดงเป็นพื้นเบิดก็เลยส่งไส้เราเฮ็ดหนังสือไปแจ้งสาธารณสุขจังหวัดนะให้เอาน้ำไปตรวจให้เดชาวบ้านนะสงสัยว่ามันเป็นหยังในบ่อน้ำประปาบาดาลหมู่สามคุ้มน้อยนะเขาเอาไปตรวจให้ผลออกมาว่ามีสารปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำคราวนี้ให้บ้านเขาก็เลยตื่นตื่นโตขึ้นว่าบ่ได้แล้วบ้านเขานะอันตรายขึ้นคิดสุดแล้วเพราะว่าน้ำมันสำคัญเนาะหกหมู่บ้านนี่ลุกเบิดตั้งแต่หันมาคนร้ายคนทำงานในเมืองก็ร้ายสู้กันดุเดือด
ในช่วงน่าจะกลางปี ห้าเจ็ด ป้าอยู่ที่ปากชมเขาก็โทรมาบอกว่าแม่จะโดนมือปืนฆ่านะจ้างค่าหัวสามแสนบาทพี่รู้สึกแบบฮะ
นี่ไง นี่ไง มึงเชื่อกูปะมึงเชื่อกูปะกูบอกแล้วมันมีข่าวเว้ยที่ที่แบบไม่กล้า ที่แบบไม่กล้าไปเหมืองอ่ะ คือไม่กล้าไปเหมืองจริง ๆ ไม่รู้ว่าแม่กูโกหกหรือว่าเขาโกหก มียิงกันไอ้เหี้ยทหารเยอะมาก แม่งยิงกัน กูงงมากเลยทหารแบบจะปล่อยให้ประชาชนโดนยิงเหรออะไรอย่างเงี้ย
เป็นขนาดนั้นเลยเหรอแบบว่าเหมืองมันต้องไม่ธรรมดาแล้วพี่เลยตัดสินใจกลับมาบ้านดีกว่าช่วยแม่ก่อนอยู่กับแม่ก่อนแล้วก็พูดคุยกันก่อนว่ามันเป็นยังไงเหมืองมันเป็นอะไรอะทำไมเขาถึงจะทำร้ายแม่เราได้ขนาดนี้เขากินอะไรไม่ได้เราก็ต่อต้านให้เขาหยุดเพื่อที่จะมาหาสาเหตุเพื่อที่จะรับผิดชอบค่อยมาซึมซับเรื่อยๆรู้ข้อมูลไปเรื่อยๆว่าสิ่งที่เหมืองทำอะเขาไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลยจริงๆอะกลับมาตอนนั้นคิดว่ากลัวแม่ตัวเองตาย
ดารานะเนี่ยเขาออกเขาออกหลายเทปนะ พูดเก่งด้วย พูดเก่งด้วย กูไม่รู้จัก อืมนั่นแหละ เนี่ยมันสวยมากเลยทุกคนเว้ย ดูดิ เนี่ยตั้งตรงนี้เป็นแคมปิ้ง อันนี้ก็เป็นเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย มึงมึงคิดดูดิ ตั้งซุ้มไว้ตรงเนี้ย ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บเป็นแบบซุ้มอะซุ้มอะไรสักอย่างก็ได้ ตั้งซุ้มปุ๊บอ่ะซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาแดกนั่งเล่นน้ำตรงนี้ โอ้โห กูบอกเลย ขายเหล้าขายเบียร์กันรวยอะถ้าเปิดสถานที่ท่องเที่ยว มึงไม่เคยเห็นมึงไม่รู้เว้ย มึงต้องเห็นกับตาตัวเองเว้ย ต้องเห็นกับหนังตาตัวเองอะถ้าดูแบบนี้มัน
มีมีพี่ชายมีหลานมีน้อง
เขาไม่ค่อย insert ตากล้องไม่ดี insert หน่อย insert หน่อย จะ insert แต่ชาวบ้าน
ทำงานอย่างเบิดมีแม่สู้อยู่คนเดียวแม่นั้นบอกว่าไม่รู้เด้อมึงสาวสู้หาไอ้น้องลูกหลานเฮ็ดงานเบิดแม่เอ้ยคันค่อยสู้กับทำค่อยซอยเข้าอีกอย่างนึงบอกให้สารพิษมันกระจายไล่กว่านี้นะค่อยสู้กับได้กับทุกคนพูดค่อยได้นะก็บ่ฟังแม่นะ
เฮ็ดนานะ อยู่เมืองเลยอยู่บ้านที่โตนะแล้วเพิ่นก็มาตรวจให้ เพิ่นก็มาลอกนาให้พร้อมปีนั้นนะแต่มันก็บ่ดีขึ้นนะถ้าแม่นไปอยู่หม้องอื่นก็จะอีไปอยู่ไสเฮาเอาเงินใส่ไปซื้อเพราะว่าเฮาก็บ่มีเงินไปซื้อที่หม้องใหม่ที่น่ะบ่เคยได้ขายที่ขายหยังให้เมืองเพราะว่าเฮาขายไปมันก็มาเฮ็ดเมืองก็เลยบ่ขายให้มันอยู่ซะนั้นน่ะพ่อแม่หาอยู่นี่ก็คืออยู่นี่สู้อยู่นี่นะก็ตอนแรกๆพ่อกับแม่
พ่อกับแม่ผ่าอยู่นี่เลยสู้อยู่นี่ แล้วกูมาอะไรกรุงเทพเนี่ย
ต่อต้านเมี่ยงนะเขาสั่งว่ามันสร้างเลี้ยงสร้างเหลาขึ้นมาว่ากลุ่มรักบ้านเกิดนะมันได้รักนั่นเขาก็รักคือกันนะเขาน่ะต้องทำมาหากินเขาต้องหาเงินใส่ครอบครัวใช่หน้ากันบ่ติดมันเนี่ย
เออเอออันนี้เดือดอันนี้เดือด
ครูนั้นได้หายไป ผู้ถูกทำลายจากนายทุนที่คอยเหยียบจำ ตักตวงเอาทองทิ้งสารเคมีให้เรารับกรรม อยากถามสักคำหัวใจเธอนั้นทำด้วยอะไร
ใครแต่งเพลง หนึ่งนิ้วโป้งใครแต่งเพลง
อยากถามสักคำสมองเธอนั้นทำด้วยอะไร ตำฮูกมาตั้งแต่เป็นสาวแม่สอนให้เฮ็ดคันบ่ตำฮูกบ่เป็นบ่ให้มีครอบครัวบ่ให้เอาผัว
เนี่ยเนี่ย กูกูอันเนี้ยอันเนี้ยกูกูเคยทันนะ
ต้องอยู่ป้า ผ้าห่ม ผ้าขาวม้าให้ผัวใส่
แม่เพื่อนกูเอ้ยแม่ยายเพื่อนมัน
เริ่มมาเป็นเมี่ยงนี่เนาะ
ทำ
เริ่มมาตำฮูก
มันจะทำเป็นสิ้น
เริ่มปลูกไฟ
ทำเป็นสิ้นเป็นผ้าถุงผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวนี้อันเนี้ยหาดูยากเด็กเจนเนี้ยไม่ไม่ได้ดูกันหรอกไม่เชื่อกูดิคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่มีใครทำแล้วก็น่าจะใกล้ใกล้ใกล้เดินไม่ได้กันแล้วมันก็ไม่มีใครมาทำหรอก <laughs> กูพูดเหมือนกูจะโดนซัดหน้าไอ้เหี้ย นั่นแหละมันไม่มีใครทำแล้วหาดูยากนะถ้าถ้าใครทำเป็นนี่ถือว่าเก่งอ่ะมึงทำไลฟ์สดได้เลยอ่ะทำต๊อกต๊อกต๊อกแล้วก็ขายผืนละห้าสิบยี่สิบสามสิบสิบห้าสิบเอาไป ไอ้เหี้ยแบบไม่ได้เห็นนานแล้วนะไอเนี่ยแต่ก็มีหลายคลิปนะกูเพิ่งมาเอะใจ
เริ่มเผา
พอดีมันเห็นบ่อยไงเลยมันชินตา
เขาถึงไม่บอกเราว่าผลดีคืออะไรผลเสียคืออะไรตาม อี เอ ใช่ไหมคะพี่ก็เห็นแค่ข่าวแวบๆว่าวันที่สิบห้าพฤษภาคมห้าเจ็ดมีแกนนำโดนตีเพื่อที่เขาจะเอาขโมยทองออกเราเห็นหน้าตาของแกนนำแบบฟกช้ำมากพูดว่าตัวเองโดนแบบนั้นแบบนี้แม่ก็บอกว่าเนี่ยมาประชุมนะเพื่อต่อสู้เหมืองพี่ก็เลยพยายามถามว่าทำไมต่อสู้เขาอะเพราะว่าน้าพี่มีลุงพี่ที่ทำงานเขาก็มีเงินเดือนอะไรเงี้ยแม่บอกว่าเอ้าแต่ก่อนบ้านเราน้ำมันกินได้นะน้ำมันใช้ได้นะแต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้พี่ก็เลยแบบแล้วทำไมตอนเขามาทำโรงงานเขาถึงไม่บอกเราว่าผลดีคืออะไรผลเสียคืออะไรตาม อี เอ ใช่ไหมคะพี่ก็เห็นแค่ข่าวแวบๆว่าวันที่สิบห้าพฤษภาคมห้าเจ็ดมีแกนนำโดนตีเพื่อที่เขาจะเอาขโมยทองออกเราเห็นหน้าตาของแกนนำแบบฟกช้ำมากพูดว่าตัวเองโดนแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่แค่ผู้ชายคือผู้หญิงด้วยแล้วก็เป็นแม่แล้วก็เป็นพี่ที่กลับมาช่วยที่บ้านเลย
เนี่ยเห็นไหมมันเล่าให้ดูน่ากลัวกูไม่รู้ว่าอันไหนจริงหรือเปล่าไงมันเนี่ยโดนโดนตีอ่ะน่าจะใช่แต่ถ้าโดนยิงอ่ะน่าจะยาก <laughs> โดนตีเหรอขโมยทองไงเขาบอกว่าขโมยทองปะใช่ปะกูฟังไม่ผิดนะ
พี่ก็เห็นแค่ข่าวแวบๆว่าวันที่สิบห้าพฤษภาคมห้าเจ็ดมีแกนนำโดนตีเพื่อที่เขาจะเอาขโมยทองออกเราเห็น
เห็นไหมเขาขโมยทองไงก็เลยอันนี้กูไม่รู้ว่าทางกฎหมายเขาเอายังไงเพราะว่ามันเป็นการขโมยทองเนาะโอ้ยซื้อต้นไม้มาปลูกเลยเหรอ
ลูกนี้ก็โดนระเบิดเอาสินแร่ไปถลุงที่ภูทับฟ้าค่ะตรงนี้เคยเป็นภูเขาที่อยู่กลางชุมชนเลยหมู่สามของเราเนี่ยคิดว่าหกหมู่บ้านแหละค่ะที่ใช้ประโยชน์จากที่เนี่ยเราก็เลยคิดว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้เราเสียดายอยากเห็นภูเขากลับคืนมาอยากเห็นต้นไม้กลับคืนมาจริงๆแล้วสมควรเป็นหน้าที่รับผิดชอบของรัฐซึ่งรัฐอนุญาตให้เขาทำเหมืองในทุนที่เขาล้มละลายไปแล้วเหมือนชิ่งหนีรัฐก็ต้องเข้ามารับผิดชอบแล้วก็มาช่วยชาวบ้านอันนี้ไม่ใช่เลยชาวบ้านช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่เริ่มต่อสู้การฟื้นฟูชาวบ้านก็ต้องไปฟ้องเองอะค่ะเราก็ทำเป็นวิจัยไทยบ้านนะคะว่าเราเนี่ยเสียอะไรไปบ้างบันทึกขึ้นมาเองโดยเยาวชนเนี่ยค่ะมาช่วยฟ้องเราก็เสียเงินด้วยนะเสียค่าธรรมเนียมเสียอะไรเงี้ยแต่เราก็ยอมเสียเพราะเราต้องการฟื้นฟูจริงๆคำพิพาก
จริงๆการฟ้องร้องอ่ะนายทุนอ่ะนายทุนคือล้มละลายไปแล้วไงแล้วจะฟ้องใครใช่ปะล่ะก็ได้แค่ค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องมาแบบไอ้นู่นไอ้นี่อยู่ดีฟ้องแบบ การฟ้องประเทศไทยเนาะมันไม่ได้ฟ้องแล้วรวยอ่ะ
ษาของศาลก็ถือว่าดีในขั้นหนึ่งให้เรามีส่วนร่วมในแผนฟื้นฟูทุกขั้นตอนให้เหมืองดูแลและเยียวยาครอบครัวละแสนสี่พันบาทแต่พอเหมืองล้มละลายในกฎหมายเงี้ยมันก็ไปบังคับเอากับใครไม่ได้ซึ่งจริงๆรัฐก็สมควรเข้ามาดูแลเรานะ การผลักดันแผนฟื้นฟูมันยากมากเรามีแผนตั้งแต่ปีหกสองถ้าเริ่มจริงๆก็น่าจะปีหก
ไอ้เหี้ยถนนถนนไปหมดแล้ว <laughs> เป็นจะเป็นป่าแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าต้นไม้จะโตหรือเปล่าอันนี้ปีหกสามเหรอไม่รู้ช่างมัน
ขอไปว่าเราขอมีส่วนร่วมในแผนแต่ว่าหน่วยงานรัฐให้ตัวรัฐสมควรจะเปิดใจแล้วก็เป็นมิตรทำให้ชาวบ้านไว้ใจหน่อยเถอะว่าคุณอยากช่วยเรา เราจะก้าวไปพร้อมๆกันเลย
เวลามาถึงปีห้าห้าปีห้าห้าของบริษัททุ่งคำเขาอีต่อเอาอายุของ
บางทีพอเขามาระเบิดเยอะๆขุดเอาสินแร่ขุดแล้วเขาก็หนีไปนะบรรพบุรุษแล้วก็มีคิดว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็เจ้าป่าเจ้าเขาอยู่ที่นั่นในในขวัญที่เรียกมาขวัญชาวบ้านที่มันกระเจิงไปหายไปก็ให้กลับมาอยู่กับตัวเรากับคนที่มันหายไปอ่ะพวกแม่ก็บอกทุกครั้งนะว่าทำอะไรกิจกรรมอะไรก็บอกบรรพบุรุษของเราให้มาร่วมกันให้มาช่วยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแล้วทุกคนก็โอเคเคยทะเลาะกันก็หายกันหมดแล้วไม่โกรธกันแล้วทั้งผู้ใหญ่ทั้งอะไรก็เราก็ดีกันนะหกหมู่บ้านของเรานี่ก็โอเคกันหมดคือไม่มีเรื่องอะไรที่ทะเลาะกันอีกมีแต่จะฟื้นฟูรักใคร่สามัคคีปรองดองตั้งใจตั้งมั่นว่าจะฟื้นฟูชุมชนฟื้นฟูป่าไม้ทำให้เราได้อยู่ดีกินดีแล้วก็จากเอิ้นขวัญวันนี้ไปก็จะดีกว่าเดิมไปอีก
สาธุทางไซยาไนด์เฮาทำนาแทบตายบ่กล้ากินข้าวบ้านเจ้าของบ่กล้ากินปลาบ้านเจ้าของเพราะว่าเมืองทองเขาปล่อยของเอาไว้
ใครเป็นคนแต่งเพลงวะ วิเพลงดีนะเพลงดีนะเพลงเพลงแบบดีมากไปปลูกข้าวไว้บอกกล้ากินข้าวเจ้าของแต่นำไปขายให้คนมาอื่นมาแดกอ๋อไม่ใช่ <laughs> กูกูพูดให้มันดูแย่นะอ่ะจริงอ่ะที่จริงอ่ะ <laughs> จริงจริงป่ะกูพูดแล้วมันดูแย่นะกูพูดแล้วมันมันเหมือนดูแย่ จบแล้วจบแล้วน่าจะจบแล้วเอ่อเออน่าจะจบแล้วจบแล้วนี่แหละมีมีแค่นี้แหละจะมาอวดมาอวดว่าบ้านกูกูเพิ่งรู้ว่าบ้านกูมีไม่ไม่ได้เพิ่งรู้รู้นานแล้วแต่กูเพิ่งแบบมาดูคลิปอะว่าเขาเป็นทำ story timeline อะไรอย่างเงี้ย อืม <laughs> เออ ผมก็อ่ามีความคิดคืออยากกลับบ้านนั่นแหละเออแค่อยากกลับบ้านพอดี stream อ่ะก็ถ้า donate ของเดือนมิถุนายนนะเดือนหกเดือนนี้เดือนพฤษภาเป็นเดือนห้าวันที่สิบเก้าเอาเอาเอาง่ายๆก็ ตั้ง donate ไว้เลยเนี่ยตั้งแต่วันที่สักยี่สิบห้าพฤษภาก็แล้วกันจนถึงปลายเดือนสามสิบมิถุนา เดือนหกอ่ะสามสิบเดือนหกอืมถ้ายอด donate ผมเกินหมื่นอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวเว้ยไปเที่ยวเหมืองเหมืองเหมืองเก่าเออมันน่ามันน่ามันน่าสนุกจริงแต่กูไม่รู้ว่าปัจจุบันมันเป็นยังไงบ้างแล้วกู ห่างหายมาสี่ปีแล้วเนาะอยู่กรุงเทพสี่ปีแล้วนะใช้ชีวิตคนเดียวอ่ะก็อ่าอยากกลับบ้านอยู่ <laughs> เอาง่ายก็ขอตังค์เด็กไปเที่ยวแหละอืมถ้าพูดง่ายๆกูขอตังค์เด็กไปเที่ยวอ่ะสักหมื่นนึงอย่างเงี้ยอืมอืมสักหมื่นนึง <laughs> เออถ้ามีเงินสักหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำคลิปเที่ยวอุ้ยมันน่าสนุกนะไม่ได้ไปนานด้วยบอกแลโคตรตึงอ่ะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็นี่แหละมานำเสนอเรื่องเหมืองทองว่ามันสวยไม่ควรแบบทำให้มันกลับเป็นป่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าอยากมีความคิดของเด็กยุคใหม่หน่อยนะไม่รู้กูก็เริ่มแก่แล้วแหละอายุกูเริ่มแก่แล้วแต่ในความคิดกูอะเนาะมันก็น่าจะทำให้หมู่บ้านแบบมีรายได้เข้ามาบ้างก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปทุกคนด้วยฝากด้วยยอดโดเนทหนึ่งหมื่นครับบ๊ายบาย <laughs> หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง